เดี๋ยวไฟอ่อนกว่านี้
พ่อ พ่อมึงตายพ่อมึงจมน้ำตาย
สวัสดีครับผมจื้อนะฮะ สวัสดีอะไร
ท่านเป้าไงสัตว์ไม่รู้จักแล้วไอ้เหี้ย
ท่าน ท่านเปา
My name is เปา
ท่านเป้า
โอ้โหดูว่าอย่างเงี้ย
มาวันนี้อยู่กับซาบอนเกมกะแล้วก็สตูดิโอคิวเกมนะครับ
เย้เค
คุมโทนอยู่
นี้นะครับพบกับรายการครัวอะไรจื้อ
เอ้พงเพลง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 
ไม่มีสมอง ไม่มีความ create สมองอยู่ที่ไหนหมดไม่คิดตามพี่พี่โอน่าเขาได้ยังไง
อะไรคือโอฮาน่าไม่รู้จัก
โอ้น่าชงเข้าบ้านที่มากกว่ารอยยิ้มอ่ะ อันนี้เสียงแหบ
อ๋อ อ๋อ
โอเคครับวันนี้
โอเคอ่ะ
มากันสามคนครับกับพี่ดิวพี่ตะบอลเป็นแขกรับเชิญแล้วกันก็มาทำคอนเทนต์สุดพิเศษ
อ่า เดี๋ยวนะมึงรับเชิญพวกกูแต่นี่คือออฟฟิศพวกกูนะ
ใช่
แต่มึงรับเชิญกูเออโอเคไปไปกันต่อ
ใช่ ที่เรามากันแบบนี้ต่อเท่ปะ
หล่อเท่
คุมโทนเลยดำเขียวเราแต่งตัวได้เท่แบบนี้มีเหตุผลนะเพราะว่าเราแต่งตัวเท่ตามเกม
ทำไมครับ
CabalM ครับผมวันนี้เราจะมาทำอาหารกินกันที่เรากินกันทุกวันอยู่แล้วผัดกะเพราแต่ทำธรรมดามันไม่ hardcore เว้ยพี่
อ่า
ทำยังไงให้มัน hardcore เยอะ
เราต้องทำให้มัน hardcore เราจะเอาของหวานมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำผัดกะเพรา มันจะมีวัตถุดิบอยู่สามประเภทมีช็อกโกแลตแล้วก็มีเยลลี่พวกเยลลี่
กับ เยอรี่เอาอ่ะ
มัชเมลโล่อะไรพวกเนี้ยเค้กแล้วก็เอแคร์คือโอเคแต่ว่าเราเนี่ยจะมาทำกันทีละคนคนละวัตถุดิบแล้วก็ต้องกินให้หมดถ้าใครกินหมดช้าสุดยัดพริกไปหนึ่งแก้วของ
อ่ะ โอ้
แสบดักเลยทีเดียวผมบอกแล้วมันต้อง hardcore
ไอ้เคี้ยมันโหดอ่ะ
พี่โอน่ากับเล่นหัวตรงนี้เลยมั้ย
พี่พี่โอน่ายังมานั่งกินน้ำเอ็มร้อยอยู่เลย
สูญเสียความเป็นตัวตนไปหมดแล้ว
เออ
โอเคเอามาเปิดให้ฉุบกันดีกว่าใครชนะเลือกวัตถุดิบก่อน
อ้าวใครชนะไม่ได้เป็นใจแอน
เอาชิซุกะโนบิตะใครชนะได้เป็นใจแอน
ใครชนะได้เป็นใจแอนมา สาศาสตร์ไปเผื่อตัดใช้ได้มา
มา
ขอฉุบนะโอเคมายิงชุบยิงชุบยิง
ยิงฉุบยิงฉุบ ฉุบ ยิงฉุบผมที่เลือกทีหลังสุดเลย
สุดท้าย ชุบเจอคนแรก
อ่ะพี่เลือกอะไรระหว่างช็อกโกแลตมัชเมลโล่แล้วก็
เค้กกับเละวัวนี้ เค้กเละแน่นอน
โอ้โห
อันนู้นโดนโดนไฟละลายเละ
กูไม่ชอบเค้กกูชอบอันนี้อ่ะตอนนี้อ่ะ
อ่ะ เอาไปเนี่ยเค้กอีก
เออขนมเค้กไป
อุ้ยผมชอบเค้กผมชอบเค้กพูดให้กำลังใจตัวเองเฉย พี่ดิวทำก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
อ่ะ
โอเคครับผมลุย สวัสดีครับผมจื้อนะฮะ
สวัสดีครับผมสุดดิวคิวเกมครับ
มันเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเคพี่ดิวทำก่อนเอาให้แบบว่า hardcore baby เลย
กะเพราทำไงก่อนดีกว่าตำพริกตำ
โอ้ตำพริก
ตำพริกกับ
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมเออกระเทียมใส่เลย
กระเทียมโทนอ่ะใส่เลยปะ
ทำไมถึงเรียกว่ากระเทียมโทนอ่ะ
กระเทียมโทนมันจะใหญ่กว่ากระเทียมไทย
อ๋อแล้วกระเทียมไทยอ่ะ
กระเทียมไทยจะเม็ดเล็ก
กว่ากระเทียมโทน
ใช่เม็ดเล็กกว่ากระเทียมโทนชื่อก็บอกอยู่แล้วกูก็บอกไปอยู่แล้วว่ามันใหญ่กว่า
เทียมไทยใหญ่เทียมโทน
ไอ้เหี้ยไทยก็ต้องเล็กกว่าดิไอ้เหี้ย
มีเพลงด้วยเหรอ
มีเพลง
เอาเพลงอะไร
เทียมโทนใหญ่เทียมไทยแต่เทียมไทยเล็กกว่าเทียมโทนเทียมโทนใหญ่เทียมโทนและเทียมโทนและปฐมเทียมไทย
อ่ะ
เฮ้ยตำตำลงเลยใช่ไหม
เอารวมเลยพี่
ตำรวมกันเลย
เราไม่ได้ใส่กระเทียมก่อนเหรอ
มึงตำแยกได้ปะล่ะมึงใส่รวมกันไปแล้วอะ
ไม่มันต้องใส่กระเทียมก่อนบ้านลืม
พี่ดิวไม่
มันใส่มันตำรวมไปเลย เว้ยถามเยอะจริงๆ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราผมตั้งกระทะถามเอาไม่ต้อง
แล้วก็ มาถึงแล้วก็เทพริกกระเทียมลงได้เลยนะ
ไม่ไม่ใส่น้ำมันก่อน
เยี่ยม
ทิ้งไปหมดเลย
เย่ใส่น้ำมันแล้วก็รอน้ำมันเดือด
อ่า
ตัวเราใหญ่เทียมไทยแล้วเป็นหลักเทียมไทยแล้วเป็นไหลเทียมโทนเทียมโทนแล้วผลเทียมไทยแต่เป็นไทยจะไปจะโทนโซน
เออน้ำโม โอ้เจ๊จอน น้ำโมไม่ใช่น้ำมันนะไม่ใช่น้ำมันนะเรียกน้ำโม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 น้ำมันน้ำโมพุทธายะน้ำมันตัสสะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไอ้
เฮ้ยเอามา
เดือดแล้วเดือดแล้วใส่พริกกระเทียมไปเลย
สมชื่อจริงว่ะพี่ดิว
อะไร
ผมนึกว่าเซลกันเล่นๆนะที่บอกว่าลุงคือคนที่เก่งที่สุดในโลก
ใช่ คือของจริง
คือของจริงอะ
พวกกูไม่เคยโกหกคนดูหรอก
เดี๋ยวแกะวัตถุดิบหลักให้พี่ดิวเจลลี่ปีโป้
จะไหม้แล้วกระเทียม
ไฟแรงไฟแรงเกินไฟแรงเกิน
พี่ดิวจะใส่ต้องครบทุกอย่างเลยปะ
มันก็ต้องใส่ทุกอย่างแหละ
ใส่ทุกอย่างเลยหมดเลยทุกอย่างอย่าง
หมดหมดเลยเหรอ
เออ
ละนิดอย่างละหน่อยเยอะไปลุง
มันไม่เยอะหรอก
ใส่อย่างละนิดพอแล้ว
อยู่ใต้ตู้กันซื้อเลย
อย่างเงี้ยจืด อุ้ยลุงใส่ทั้งถุงเลยเหรอ
เอาเอาเอา
เออ
กูคนแรกยังขนาดเนี้ย
ผัดหน่อยดิพี่ผัดหน่อยดิ
อุ้ยพี่บอกเลยนะกินเปล่าๆแบบไม่ผัดกะเพราก็ไม่หมดใส่ขนาดเนี้ย
ว่ามันหวานป่ะ
อุ้ยละลายมาเมโลละลาย
เออ
เฮ้ยดูดิมาเมโลละลายเละหมดเลย
เดี๋ยวเพิ่งดีใส่นี่ก่อนใส่เครื่องปรุงก่อน
เอาเหรอไม่พอสุดท้ายเหรอ
เชี่ยแล้วมาเมโลละลายอุ้ยคือหยุดไม่ได้เลยมันติดกันเป็นพืชเลยจื้อ
น้ำมันเพิ่มมะเนี่ยน้ำมันเพิ่มไหม
มันไม่ต้องไม่ต้องอีกกี่
ไม่ต้องไม่เอานี่ก็แดกไม่ได้แล้วจื้อ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
เออ
โอ้
ว้าว อุ้ยขี้หมา นั่นคือขี้หมาดูดิ ขี้หมา ไม่
เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย
เอออุ้ย
กระเป๋าอ้วก
อ้วกหมา
เฮีย
อุ้ยชิบหายไม่น่าเลิกเยลลี่เลยว่ะ จาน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 
โอ้
ว้าวว้า
เย
ว้
พี่ดิวขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่า
อ้วกหมาผัดกะเพราเยลลี่ทุกอย่างละลายหมดเลย
มึงคิดว่ามันจะเป็นก้อนใช่ไหมล่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ย
เออว่ะอาจจะไม่เละนะ
ใช่มันเป็นขนมปังแล้วไง
ลุงมีสิทธิ์เลือกก่อนอยู่แล้วอะ
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ดิเลือกแล้วเลือกเลยดิคนเราอะเนาะ
แต่งตกแต่ง
ตกแต่งอ้วกหมาไปก่อนเย็ดเย็ดเย
เสร็จ็แล้วเทเทพริกรอเลยนะ
ด อ่ะมาต่อไปตาลุง
ตากูตากูเดี๋ยวเด็ดพริกก่อน
เฮ้ยบอย
ไอ้เหี้ยมันตาใครเนี่ยตาใครทำ
อะไร อะไร
อะไร
พวกมึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตากูทำไม่ได้ตามพวกมึง
ไม่ได้ยังไงล่ะขี้ห่วงหรือเปล่าล่ะไม่ต้องขี้ห่วงขนาดนั้นน่ะ
เออ ทำคนอื่นได้แต่ห้ามทำตัวเองอ่ะ
เอออย่างเงี้ยเหรอ
ใจแอนอ่ะอ๋อ
เย้มีสูตรคั่วหอมเหรอ
ต้องใส่น้ำมันทีหลัง
ไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่เลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผิดสูตรคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ยสูตรกู
แล้วมันผิดคนอื่นทำอ่ะไม่ได้ไม่ได้
เออ
มากูใส่เองกูใส่เอง
ไม่ได้โอ้ทีเดียวใส่อีกโอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ย เตะสูตรคนอื่น
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากกินน้ำมันน้อยไอ้กูอยาก
แล้วก็ใส่น้ำมันเยอะไม่ได้เป็นไรอ่ะ
เออ
พอแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะมันไม่ร้อนมันเลยไม่ละลายไงลุง
ลุงรีบปรุงทำไมมันยังไม่สุกเลย
โอ้มันยังไม่สุก
ไม่สุกพ่อช็อกโกแลตทอดพ่อไม่สุก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวไฟอ่อนกว่านี้
พ่อ พ่อมึงตายพ่อมึงจมน้ำตาย
นี่ไงมันจะได้ hardcore ไง
โอเคแล้วโอเคแล้วเนี่ยได้แล้ว
กูใส่แล้วกูใส่แล้ว ไอ้ตัดกล่องใส่ปากกูมา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลุงเขี่ยลากออกลากไม่ใช่เออ
มึงใส่มาทำไมวะเนี่ย
อันนี้ใส่แห้ง
เฮ้ยใส่แห้ง
เฮ้ยพอไหมจะไหม้แล้วเนี่ย
เฮ้ยสวยเนี่ย
เติมน้ำอันนี้นานนี่หน่อยไม่แกล้งไม่แกล้ง
ไม่แกล้งพ่อไงสัตว์
คุกคุกหน่อยพอละ
เหมือนขี้หมาลุงขี้หมา
เฮ้ย เย็ด
เย
เย็ด็ขี้หมา
ด
ยอดป่ะ
เย็ด
เย็ด ขอชื่อเมนูนี้หน่อยครับ
ขี้หมาผัดกะเพรา
ผัดกะเพราขี้หมา
เออผมอินเสิร์ต
มาครับต่อไปต้าขงจื๊อ Channel
เปิดมาใส่มึงไม่ตำพริกก่อนอะทำทีละอย่างพี่ทำทีละอย่างพี่
อุ้ย ตกจริงเนี่ย
ตบจริงดิ
ตำพริก
อึ๊บไว้อย่าร้องอึ๊บ
ตำพริกตำพริก
ร้องดนตรีซ้ำนะร้องดนตรีซ้ำนะอึ๊บ
ไอ้จัด
อุ้ยโคตรโหด ลุงจะฆ่าผมเลยเนี่ยตาบอดเลยเนี่ย
ตำพริกเออใส่เยอะเลยใส่เยอะเลยเพราะ
ไม่ชอบกินเผ็ด
มึงรู้ได้ไงไอ้สัตว์แดกซอยจุวันนั้นไอ้เหี้ย
เออ
ซอยจุไม่เผ็ดเลยนี่ไอ้สัตว์
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะโคตรดีอ่ะ
อืม
แม่นก็เป็นตาเสียบปานนั่นล่ะนะเนาะ
หายแดงๆน้ำตาลมั้งไอ้เหี้ยใส่นี่ด้วยเวลาตำจะได้
โอ้
มันจะได้ไม่กระเด็นเขาไม่เคยได้ยินสูตรเหรอวะ
เออ
ไม่มี
เอ้าเขาให้ใส่เอ้ยอ๋อน้ำใส่เกลือนี่หว่ากูลืม
โอ้ยใส่ชูรสตำไม่กระเด็น
ไม่ ทุกอย่างพร้อม
อ้าว
เดี๋ยวกูใส่ให้เดี๋ยวกูใส่ให้
โอ้ยใส่กระเทียมก่อน
อ่ะก็การให้ใส่ก่อนกูรอเฉยๆเนี่ยกูรอกูผิดเหรอวะ
ก็ใส่ไปดิเออ
แล้วจะโวยวายอะไรมากมายฮะพอยัง
เดี๋ยวดิให้มันหอมให้มันแบบ
เอามือให้กิน ให้มันหอมก่อน
กินยัง ใช่เหรอ
เราเชื่อดมดิ
ไม่กินแล้วจะใส่ปะล่ะใส่เลยปะล่ะใส่กระป๋องอ่ะ
ไปเลยอุ้ยลุงโอ้ มันดีๆของมันอยู่แล้วโอ้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
อ้าวทำผิดเหรอ
ไอ้เหี้ยงง
โอ้ ยไม่กลัวเปื้อนกลัวอะไรเนาะทีอย่างเงี้ยเอา
โอเคเรียบร้อยผ่านเลย
เอาเลยพัดเลยให้สุก
ชาติหน้าฉันใดกูจะเกิดเป็นพี่พวกมึง
มึงบ่นเลย
เปล่าครับพี่
เหรอ
ผมว่าชาติหน้าฉันใดผมขอเกิดเป็นน้องพวกพี่ตลอดไอ้เหี้ย
อย่าเลยเฮียมึง
ด่าใครเหี้ยฮะมึงด่าใครนะมึงพูดอะไรเมื่อกี้นะ
โอ้ยเรียบร้อย
ไม่ได้พูดอะไรครับ หน้าไม่พอมียัดเข้าในให้ด้วย
จื้อฟังพี่นะจื้อ
ครับพี่
จื้ออย่าโกรธพี่นะรู้ไหมโอ้เดี๋ยวพี่เช็ดน้ำตาให้ไม่ร้องไม่ร้อง
ขอบคุณมากพี่
รักรักรักแหละรักแหละ กูไม่น่าขอมันก่อนเลย
กูรักพี่เหมือนกันอุตส่าห์
อุ้ยจื้ออ้วน
โอ้ ยพี่ดิวไอ้เหี้ย
จื้ออ้วนขึ้นเยอะ
โอ้ ย
จื้ออ้วนขึ้นเยอะเลยนะ
วันเนี้ยวันเกิดกูแทนที่กูจะได้รับอะไรดีๆในชีวิตโอ้ย
ไม่แล้วเนี่ยไอ้ที่ใส่ซอสก่อน
มันไหม้แล้ว โอ้ยเยอะไปลุงเค็ม
เอาเหรอ
กูไม่เถียงกันแล้วแหละทำอะไรครับ
ช่วยช่วยช่วยไอ้เหี้ยช่วยน้องมัน
น้ำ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 จะไหม้จะไหม้
เหี้ย ใส่แล้วใส่แล้ว
โอ้ยโหโหอย่างกับซักผ้า
ไอ้กูผัดให้น้อง
เฮ้ยหนังยางยังไม่ออกเลย รู้อย่างหนังยางมันละลาย
สุดยอดไหม
สุดยอดเลยครับ ทำใจเลยจื้อคนอย่างลุงอะเอ้ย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 ไม่เหมือนหมูสับเลยพี่
เออ
หมูสับละเอียดแบบว่าละเอียดสัสๆอะ
พอแล้วแหละพี่
จัดจานจัดจาน
พี่พอแล้วแหละพี่
พี่น้องมันว่าเขาจัดจาน
พี่
กินให้คำไง
พี่พอแล้วแหละ
อ้าวโอเคอ้าวโอ้คนช่วยก็ผิดอ่ะ
จัดเองจัดเองอ่ะจัดเองอ่ะจัดเอง
โอ้ช่วยก็ผิดอ่ะ
ทำเองทำเอง
ทำอะไรก็ผิด ช่วยก็ผิด
ทำเองเลยทำเองเลยอยากทำอะไรก็ทำเลย
เออแต่ทำอะไรก็ทำไปดิ
ใส่จานใส่จาน เอ้แต่มันจะมีเขาความเป็นกะเพราอยู่นะ
ใช่มันเป็นกะเพราหมูสับไง
อาหารโคตรคุกเลย
ไอ้เหี้ยเด็กเป็นฝรั่งนะไอ้เหี้ยฝรั่งชอบกินซุปอะไรอย่างงี้นะ
อาหาร เออ อาไว้พูดปิด
เออพูดสิสัตว์พูด
อึ๊บ อึ๊บอย่าร้องร้องตีซ้ำอึ๊บ
เผื่อไม่เข็ด
ทีนี้มันจะตายแล้ว อึ๊บ
ผมก็ตั้งชื่อเมนูนี้ว่ากะเพราฮากหมา
เอ
เย้้
มึงกับกูพอกัน คนนี้รอด
โอเคครับทั้งสามจานก็เสร็จที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น
ผัดกะเพราอ้วกหมา
กะเพราอ้วกหมาอันนี้คือ
ผัดกะเพราขี้หมา
กะเพราขี้หมาของผมก็คือผัดกะเพราฮากหมานะครับเป็นเหมือนเหมือนอ้วกไปที่สารเลยใครกินเหลือเยอะที่สุดนะคนนั้นต้องซัดพริกเข้าไป
เทพริกเลย
เทพริกเลย
โอ้โหเจอดูว้าวว้าว
เออลุงกินได้เหรอ
กินได้เหรอ
เฮ้ย
จริงไหมเนี่ยมันไม่มีรสชาติกะเพราแซมแซมเลยเหรอ
มีแต่แบบไม่เยอะ
ก็ลุงใส่เครื่องปรุงน้อยอ่ะโกงคนอื่นอ่ะโอ
เออ้
ลองกินก่อนเอาจริงๆไม่โม้
เอาจริงลุงแล้ว กินได้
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 กินแม็กไปทางแบบไป
เออช็อกโกแลตไหมเฮ้ยรู้ไอ้โหลุงกินนิ่งเลยอ่ะ
มามึงไม่กินของผมเลย
ชิมชิมแค่ชิมพอจื้อ เออ
อ่ะเดี๋ยวของมึงอ่ะ
เอาไปดูไปกัน
โอ้โหจื้อแต่กูมั่นใจของกูเหี้ยสุด
ขี้มูก ไอ้นิ้วเด็กขี้มูก
ไม่ใช่เป็นซุปแบบต่างประเทศเหรอ
เดี๋ยวจะพังเดี๋ยวทำดิเดินลงไปไม่ได้
ว่ามึงคือ แว็บแรกอะไม่โอเค
แดกไปได้ไงวะขี้มูก
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
ไปอ้วกไกลๆไปอ้วกไกลๆ
โอ้ย
อีกสักรอบแบบสู้สู้ตายนี่ต้องมากินสบายเลย
กติกาคืออะไร
เหลือเยอะสุดแพ้ ทรมาน
เหมือนสัตว์ใกล้ตายอ่ะ
กลิ่นโคตรเหี้ย
โอ้ยวิดีโอ โอ้ยวิดีโอ โอ้ ย
กูไม่กินแล้วไอสัตว์อ้วกกระเด็นใส่
โอ้กูได้สามคำอ่ะ
กูยอมก็ได้กูยอมกูยอมผมยอมป่ะ
ยอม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 
กูก็ยอมไอสัตว์
ผมแค่คำเดียวก็จะตายหาโอเคครับผู้ชนะในวันนี้ก็คือพี่ดิวแล้วก็พี่ตะบอลเย้ พริกดีกว่าอ่ะเทพริกมาพี่ผมกินเลย
เออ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 
เยอะไปพี่เยอะ ลูกยา
เออ อ่า
ลูกยา โอ้โหพริกมันก็เหี้ยพออยู่แล้วใดๆผมว่าพริกดีกว่าทุกอย่างเลยดิ
อ่า เออ
เออโถ
ม็อกเทลม็อกเทล
ใจใจหน่อยฮะ
จิ้มกินจิ้มกิน
ที่มาในวันนี้นะฮะ
พอดี
เราก็มาที่ บรรยากาศดีๆในโรงแรมห้าดาวนะฮะ โอ้แล้วมีคนสั่งขี้มูกอยู่หลังโรงแรมห้าดาวมีคนยืนสั่งขี้มูกอยู่ข้างหลัง
เสียงนี่เสียงน้ำแข็งใส
อ๋อโอเคนะ
อ่ะ
ดึงของเจ้า
กดรูป
เอาให้หมดดิ
ตามงับงับงับ
เอ อ
เหงื่อมาแล้วอ่ะ เหงื่อมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยยังไงเอาอะไรเอาอะไรเอาน้ำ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 
เยลลี่เยลลี่แก้เผ็ดเยลลี่แก้เผ็ด เยลลี่แก้เผ็ด
ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมเจ๊
ดีขึ้นมาหน่อยอ๋อดีขึ้นมาหน่อย ผมได้ยินเสียงขวานล่องล่องควันออกมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจืมยิ่งเผ็ดโดนน้ำแข็งยิ่งเผ็ดกูบอกให้กูบอกให้กูบอกให้ตายมึง
โอ้โหกูต้องทำอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ย
โอ้ยทำไมทำไมไม่หาทำอะไรดีให้สังคม
เออ
โอ้ย
เชื่อกูเหอะไม่มีใครอยากเป็นยูทูบเบอร์หรอก
เป็นยูทูบเบอร์มันทรมานโอ้ยเจอ โอ้ย อุ้ยตบแว่นแตกเลยลุงลุงตบแว่นแตกเลย
ทำไมแม่ผมเงี้ย
เอาอีกไหมไอ้สัส
โอ้ยลุงตบน้องแว่นแตกเลย เฮ้ยไม่เอาไม่เล่นขี้มูกเจอไม่เล่นขี้มูกกูต้องไปทำโชคต่อ
เย้ยเด็กเหี้ย
มึงอะไรก็ได้เกินไปอ่ะ
โอเคครับผู้แพ้ก็ได้โดนลงโทษไปแล้วผู้ชนะสองคนก็จะได้รับรางวัลนะครับเป็นเสื้อสวยๆเลยจากเกม
เป็นอะไรครับ
CabalM ครับผมเย้
เย มีเสื้อเปลี่ยนแล้วเว้ย
้ เอาไว้เปลี่ยนไปทำธุระต่อแต่ให้พี่ดิวกับพี่ตะวันไปไม่จบแค่เท่านี้ผมจะให้แฟนคลับที่กำลังดูคลิปนี้ด้วยอ่าไม่ว่าจะเป็นของโอฮาน่าหรือว่าแฟนคลับผมก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้อยู่
อ่า ได้ครับ
กติกาการร่วมสนุกให้เพื่อนๆคอมเมนต์ว่ากระเพราสามจานนี้คิดว่าจานไหน hardcore ที่สุดพร้อมแฮชแท็ก CabalM คนไหนตอบดีที่สุดลุ้นรับของรางวัลเป็นเสื้อ CabalM พร้อมลายเซ็นขงจื๊อไปเลยสิบรางวัล เปลี่ยนตัวเองให้ hardcore
โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องขงจื๊อด้วยนะครับฝากติดตามสื่อดิวคลิปเกมแล้วก็ซาบอนเกมกากด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้
ครับแล้วก็ ก็โอฮาน่าคลิปด้วยครับ
ครับผมหน้าคลิปดังแล้วอ่ะไม่อยากให้ใครยินเลย
เอาที่ดังแล้วดังอีกยิ่งขึ้นไปสาธุ
โอเคครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของจื้อสวัสดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่นว่าตัวเองให้เป็นฝุ่นคิดไม่ออกก็ออกไปคิดทางข้างหน้านั้นมีก็นิดสัตว์หมดคน
จะทำให้ เป็นหุ่น ดี
รู้ในค่ำในคืนที่หนาวยังมีผ้าห่มคู่กายที่เธอเอาไปตอนเช้าให้เธอได้อุ่นกายเอาไว้